ลงทุนแมนพอดแคสต์ ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ คุณกำลังฟังห้องประชุมลงทุนแมน พอดแคสต์ที่จะหยิบเรื่องราวเด็ดๆจากห้องประชุมของลงทุนแมนมาเล่าให้ฟัง ฟังพอดแคสต์นี้ได้ แปด point ลงทุนหุ้นต่างประเทศฟรี เพียงใส่โค้ด แอล ที เอ็ม Podcast ในแอป Radar Point ลงทุนง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงิน รู้จักเกม PUBG กันไหมคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มีรายงานว่า Krafton สตูดิโอเกมสัญชาติเกาหลี เจ้าของเกม PUBG เนี่ยแหละค่ะ กำลังเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนเป็นครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ กันภายในปีนี้แล้วค่ะ โดยมูลค่าตามคาดการณ์หลังการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของ Krafton เนี่ยนะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งมูลค่าระดับนี้เนี่ยคือมูลค่าระดับเดียวกันกับ เอ โอ ที เจ้าของสนามบินหลายแห่งในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วสตูดิโอเกมแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ทำไมนักลงทุนถึงให้มูลค่าสูงขนาดนี้ เท่ากับบริษัทเจ้าของสนามบินกันเลยทีเดียว วันนี้นะคะ ชวนคุณยูค่ะ หนึ่งในทีมลงทุนแมนที่หยิบเรื่องนี้เอามาแชร์ให้ฟังในห้องประชุมไว้อย่างน่าสนใจทีเดียว มาร่วมแบ่งปันข้อมูลกันค่ะ คุณยูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทีน่า
ก่อนอื่นเลยนะคะ ถามคุณยูให้อธิบายให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเกม แต่ที่น่าเชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยิน ไอ้ PUBG เนี่ย โอ้โห เพราะว่ามันฮิตมากเลยใช่ไหม จริงๆ PUBG เนี่ยมันเป็นเกมแนวไหนแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยฮิตขนาดไหนคะ
ครับก็จริงๆ PUBG เป็นแนวอ่า Battle Royale นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือเกมเกมแนวอ่า
อืม
Survival
อ่า
อ่าคือการที่เราเป็นผู้เล่นที่เราต้องเอาตัวรอดจากสงครามนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรอดแบบทีมแบบเดี่ยวนะครับทีมก็มีสองคนมีสี่คน
อืม
นะครับคือเหมือนเราจะถูกเข้าไปในโลกของเกมที่ต้องเอาตัวรอดโดยที่มีผู้เล่นประมาณร้อยคนนะครับอยู่ใน
อ่า
map ง่ายๆเลยคือเราก็ต้องหนี
เออ
ไม่ให้โดนยิงตายก่อนนะครับแล้วก็
อา
อาณาเขตของเกมเนี่ยมันก็จะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ
อ๋อ
อา
อย่างงี้นี่เอง แต่ประเด็นก็คือว่าที่คนบอกว่า <tsk> คือมันสนุกมากอะ แล้วก็เล่นกันเยอะมากในช่วงเวลาหนึ่ง ทำให้มันเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย และที่สำคัญก็คือมันสามารถเล่นได้บนหลาย device พร้อมๆกันด้วยถูกเปล่า ก็คือเป็นโมบายก็ได้ เล่นบน พี ซี ก็ได้ ถูกไหม เล่นบนคอนโซลก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่ามันจะเป็นคนละเวอร์ชันนะครับนั่นคือคนที่เล่น
อืม
mobile เนี่ยจะไม่สามารถเจอคนที่เล่น พี ซี ได้
อ๋อ
อา
เข้าใจเนาะ
ใช่
แล้วที่บอกว่ามันฮิตมาก มันสนุกมากเนี่ย ยอดดาวน์โหลดมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้ดาวน์โหลดนะครับไปไปถ้าในเวอร์ชันมือถือเนี่ยครับก็เกินกว่าเจ็ดร้อยล้านครั้งแล้ว
อื้อฮื
ใช่
อ ไม่น่าเชื่อนะว่าเกมประเภทนี้เนี่ยนะคะจะกลายมาเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว เพราะว่าในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวเนี่ย PUBG เนี่ยได้ยินว่าสามารถสร้างรายได้ ได้จากการขายไอเทมในเกมเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเป็นหลักพันล้านบาทเลย
ใช่ครับคือคือได้เกิน สามพัน ล้านบาททั่วโลกนะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ชินะอ่าขอโทษครับ <chuckles> พี่เลย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับงั้น edit นะฮะ
อา อา
คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับคุณทีน่าคือโลกของเกมเนี่ย มันจะมีการขาย skin
อืม
นะครับ หรือว่าเครื่องแต่งตัวกับไอเทมเกม
อืม
อ่า ซึ่งผู้เล่น ผู้เล่นที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก
อา แล้วก็ถือว่าเป็นรายได้ เอ่อ ช่องทางหลักช่องทางหนึ่งเลย
ๆ ใช่ครับ
ของบริษัทผู้ผลิตเกมถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อา ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปค่ะว่าเจ้าของเกมเนี้ยคือสตูดิโอเกมสัญชาติเกาหลี ใช่ไหมคะ เกาหลีใต้เนาะ มีชื่อบริษัทว่า Krafton แล้วเขากำลังจะเอา Krafton เนี่ยเข้าตลาด มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนล้านบาท ที่มาที่ไปของไอ้ Krafton เนี่ยเป็นยังไงมายังไง เขาทำดังเกมเดียวแล้วมันได้ แปดแสนล้านเลย หรือว่าเขาทำอะไรมาก่อนบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆต้อง ถ้าเกิดจะเล่าเนี่ยต้องเล่าตั้งแต่ อ่า บริษัท Blue Hole Studio นะครับผม ซึ่งคือต้นกำเนิดก่อตั้งในปี สองพันเจ็ด นะครับผม
ค่ะ
โดยคุณชางบยองกยูนะครับ ก็คือเป็นคนเกาหลีนี่แหละในกรุงโซลนะครับ
อา
ก็เขาพัฒนาสตูดิโอเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งเกมแรกของเขาเนี่ยคือเกมที่ชื่อว่า Tera นะครับก็จะเป็นเกมที่ผู้เล่นจะสวมเป็นบทบาทสมมุตินะครับผมอ่า
อืม อืม
ซึ่งจะเป็นคนละแนวกับ กับตัว pubg เลยนะครับ
ค่ะ
แต่จุดเปลี่ยนของเขาคือปี สองพันสิบห้า เนี่ย Blue Hole Studio เนี่ยครับ เขาได้ทำการซื้อบริษัท Jinno Game
อืม
นะครับ จากคุณคิมชางฮัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ย บริษัท Jinno Game เนี่ย เขากำลังประสบปัญหาทางสภาพคล่องทางการเงินพอดีนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย Jinno Game ต้องไล่พนักงานออกมากถึงหนึ่งในสาม
อืม อ
อืมื
ม
ทำให้คุณคิมชางฮันเนี่ยครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ Jinno Game เนี่ย ตัดสินใจขายให้กับ Blue Hole นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ อ่า ตัว Blue Hole ก็ได้พัฒนาความคิดของคุณคิมชางฮันต่อนะครับ ในเรื่องของการที่จะทำเกมแนว Battle Royale
อา
อืม ก็หลังจากที่ Blue Hole Studio เขา อ่า ได้ take Jinno Game จากคุณคิมชางฮันมาเนี่ยครับ
อืม
เขาก็ได้ อ่า ดำเนินตามความฝันของคุณคิมชางฮันต่อ คือการทำเกมแนว Battle Royale นะครับ โดย อ่า คุณคิมชางฮันเองเนี่ย เขาก็ได้ติดต่อไปหาคุณ แบรนดอน กรีน นะครับผม
อืม
ซึ่ง อ่า เป็นผู้ผลิตเกมดังที่ชื่อว่า Arma
อา
นะครับ ซึ่งเป็นแนว Battle Royale ทางฝั่งอเมริกาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ให้เขามาร่วมผลิตเกมกับเขา
อืม
และนั่นก็เลยเป็นที่มาของเกม pubg นะครับ หรือว่า Player Unknown Battlegrounds นั่นเอง
อืม ซึ่ง pubg เนี่ยก็ได้เปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เปิดตัวหลังจากนั้นเนี่ยก็โหฮิตเป็นพลุแตกเลยนะคะ แน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ไม่พลาดสายตาของ Tencent นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกมจากประเทศจีนที่ก็ต้องขอเข้ามามีส่วนร่วมด้วยแหละ เขาเข้ามายังไงบ้างกับตัวของ pubg นี้คะคุณยู
โอเคครับ Tencent เนี่ยครับก็ได้เข้ามาลงทุนนะครับให้กับบริษัท Blue Hole Studio ซึ่งภายหลังเนี่ยครับเขา
อืม
เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Krafton
อื
อ่า เป็นจำนวนเงิน
ม
ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในปีสองพันสิบแปด
เออ โอ้โห ก็คือ Tencent เนี่ยเขามาลงทุนให้พัฒนา pubg ในเวอร์ชันสมาร์ทโฟน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอา อ่า เกม pubg บนสมาร์ทโฟนเนี่ยไปเปิดตลาดในจีน แล้วก็ โอ้โห ฮิตเป็นพลุแตกในจีนด้วยเช่นเดียวกัน
ถ้าเกิดพูดว่า PUBG เนี่ยครับดังเป็นพลุแตกเนี่ยต้องบอกว่าเกม PUBG เนี่ยครับมียอดดาวน์โหลดทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านครั้ง
อืม
และอันดับหนึ่งเนี่ยครับคืออินเดีย
อืม
อืมซึ่งมียอดดาวน์โหลดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านครั้ง
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งรัฐบาลอินเดียเนี่ยประกาศแบนแอปจากประเทศจีนเนี่ยครั้งที่สามเนี่ย
อืมๆ
หนึ่งในนั้นมี PUBG รวมอยู่ด้วย
อ
นะครับในกันยายนปีที่ผ่านมา
ืม ค่ะ
นะครับก็เรื่องนี้กระทบกับเรียกว่านักเล่นเกมเลยดีกว่า นักเล่นเกมเป็นอาชีพของอินเดียนะครับก็เกมที่ฮิตที่สุดโดนแบน <laughs> นะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหามากเพราะว่าพวกเขาสามารถใช้วิธีการเปลี่ยน วี พี เอ็น
อืม
นะครับไปดาวน์โหลด PUBG เกาหลีมาเล่นแทนได้เหมือนกัน
อ๋อ <chuckles> เออ ความพยายามยังมีอยู่นะคะ
ยังมีอยู่ครับ
เอ่อ แต่ว่าแน่นอนว่า Tencent ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะ เขาก็ยังวางแผนที่จะกลับมาบุกตลาดอินเดียอีกครั้งในปีนี้ด้วย เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วที่จีนล่ะ ยอดดาวน์โหลดขนาดไหนคะ
ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านครั้งครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับสองเลยทีเดียวนะครับ
อืม อา
เหนือกว่าอเมริกา
อืม
นะครับ ที่มียอดดาวน์โหลด สี่สิบเจ็ด ล้านครั้ง
เออ
อา
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ฮิตไปทั่วโลกนะ เพราะว่าจีนกับอินเดียเนี่ยก็ประชากรแบบ โอ้โฮ เยอะมากแล้วนะคะ อเมริกาอีก สามร้อย ล้านคนนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างได้รับความนิยมทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า อ่า การที่ Krafton หรือว่า Krafton เนี่ย เขาเลือกที่จะเข้ามาระดมทุนในช่วงเวลาที่ PUBG เนี่ย เพิ่งจะแบบ โอ้โฮ ได้กระแสในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งอ่าการลงทุนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับผม ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ของบริษัท Eugene Investment นะครับ คือบริษัท Krafton เนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ แปดแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
อื้อฮือ
อืม
เท่ากับ เอ โอ ที บ้านเราอะนะที่บอกไปตอนแรก
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
แล้วเขาคาดว่าเขาตอนครั้งเนี้ยเขาจะได้ระดมทุนเนี่ยได้เงินมาเกือบประมาณ สามแสน ล้าน
อืม
ซึ่งทำลายสถิติเก่าคือบริษัท เค ที Corp ที่ทำไว้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ
อา
ซึ่ง เค ที Corp เนี่ยคือบริษัท อ่า โทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้
อืม ซึ่ง เค ที Corp เนี่ยนะคะ ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนาะ เขาก็เข้ามาระดมทุนในตลาดไป หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะ โอ้โห นะ ทำลายสถิติกันแบบนี้นะคะ ก็ต้องถือว่าได้รับความคาดหวังจากนักลงทุนไปมากพอสมควรเลย ทีเนี้ยก็ต้องถามเรื่องของความเสี่ยงนิดนึงนะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเนี้ยเรียกว่าฮิตเลย อย่าง PUBG เนี่ยฮิตเลย แต่มันฮิตอยู่เกมเดียวหรือเปล่า แล้วหลังจากเนี้ยไอ้กระแส PUBG มันจะอยู่อีกนานขนาดไหน หรือว่าเขามี pipeline มีเกมอะไรใน pipeline รออยู่อีกหรือเปล่า
ครับ คือจริงๆตอนเนี้ยครับต้องบอกว่าเกม PUBG เนี่ยถ้าดังทั่วโลกเนี่ยอาจจะเป็นเกมอันดับหนึ่งของ Krafton ที่ดังทั่วโลกดีกว่านะครับแต่จริงๆก็ยังมีเกมเกมที่อยู่ในอ่าสังกัดเขาอยู่นะครับ
อืม
เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมในบ้านเรานักเท่าไหร่อ่าทีนี้ก็จะมีการที่นักลงทุนในหลายๆเจ้านะครับเริ่มมองว่า
อืม
เอ๊ะ หรืออันเนี้ยจะเป็นปรากฏการณ์ one one hit wonder หรือเปล่านะครับซึ่งคือการที่เป็นแค่ความหวือหวาในชั่วขณะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเรายังตอบไม่ได้เหมือนกันครับ
อืม
ยังยังยังต้องดูต่อไปว่า เออ หลังจากการระดมทุนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม เนาะ เพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยมันถือเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ shelf life ค่อนข้างสั้น ถูกไหม ก็คือฮิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฮิตแบบโอ้ยได้ยาวนานขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าบริษัทสตูดิโอเกมใหม่ๆก็จะแบบเหมือนมีเกมทางเลือกใหม่ๆออกมาให้เขาเรียกว่าแย่งเวลาจากบรรดาเกมเมอร์ได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมไหนเนี่ยที่จะสนุกนะคะ ทำให้เกมเมอร์ติดใจแล้วก็สร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำต่อไป ซึ่งก็ Krafton เองเนี่ย อย่างที่คุณยูบอกเขาก็ยังมีเกมใน pipeline นะ แต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ฮิตเท่า PUBG เท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญค่ะที่พวกเราต้องติดตามกันต่อนะคะว่า Krafton ที่เข้ามารอบนี้เนี่ยจะสามารถ สร้างผลงานนะคะให้ตอบรับกับความคาดหวังของนักลงทุนที่ให้มูลค่ากิจการนี้กว่า แปดแสนล้านบาทเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน เขาจะ list ในตลาดเกาหลีเนาะถูกไหมคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าตอนที่เข้ามา
ใช่ครับ
list แล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวของหุ้นตัวนี้จะเป็นยังไง ถ้ายังไงมีรายงานอะไรเพิ่มเติมจะชวนคุณยูมาอัปเดตกันใหม่ วันนี้ขอบคุณคุณยูมากๆเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit